สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่โลกแห่งความลึกลับของปรัชญาโบราณผ่านแผ่นจารึกที่ 11 ของคัมภีร์มรกตหรือที่รู้จักในชื่อ The Keys to Above and Below กุญแจแห่งความเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องบนและเบื้องล่าง ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในเนื้อหา เราควรเข้าใจก่อนว่าแผ่นจารึกมรกตของทอตตามที่เรารู้จักในวงกว้างปัจจุบันเป็นงานที่เผยแพร่ในศตวรรษที่ 20 ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดเฮอร์เมติกและปรัชญาลี้ลับโบราณ แผ่นจารึกที่ 11 นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญที่รวมหลักการพื้นฐานของปรัชญาเฮอร์เมติก สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง แนวคิดหลักของแผ่นจารึกที่ 11 คือความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงระหว่างมหัตจักรวาลและจุลจักรวาล ซึ่งหมายถึงจักรวาลขนาดใหญ่และจักรวาลขนาดเล็ก หรือพูดง่ายๆ คือทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสะท้อนซึ่งกันและกัน ตามแผ่นจารึกรูปแบบและกฎเกณฑ์ที่ควบคุมดวงดาวและจักรวาล ก็เป็นรูปแบบและกฎเกณฑ์เดียวกันกับที่ควบคุมชีวิตของเราบนโลก สิ่งที่เราเห็นในระดับจักรวาลก็สะท้อนกลับมาในระดับชีวิตประจำวันของเรา สาระสำคัญของแผ่นจารึกที่ 11 แผ่นจารึกที่ 11 ของทอตถือเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาเฮอร์เมติกทั้งหมด เพราะเป็นแผ่นที่เปิดเผยความลับที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโลกต่างๆ และมิติต่างๆของการมีอยู่ให้เราไปศึกษาหลักการสำคัญทั้งหมดกัน 1. ความเป็นเอกภาพของสรรพสิ่ง ตามแผ่นจารึกที่ 11 ความจริงพื้นฐานที่สุดของจักรวาลคือทุกสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้จะปรากฏแยกจากกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งคือการแสดงออกที่แตกต่างกันของพลังเดียวกัน แผ่นจารึกระบุว่า สรรพสิ่งทั้งปวงไม่ได้มีอยู่แยกจากกัน แต่เชื่อมโยงด้วยสายใยลึกลับสายใยนี้เชื่อมดวงดาวกับอนู เชื่อมความคิดกับการกระทำ ไม่มีสิ่งใดอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้ความเชื่อมโยงกับสิ่งอื่น ความเข้าใจนี้ไม่ใช่เพียงแนวคิดในเชิงนามธรรม แต่เป็นกุญแจสำคัญสู่การควบคุมพลังจักรวาล แผ่นจารึกสอนว่าเมื่อเราเปลี่ยนสิ่งหนึ่ง เราได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในระดับหนึ่ง เพราะทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ดังเช่นหยดน้ำที่ตกลงในทะเล แม้จะเป็นเพียงหยดเล็กๆ แต่คลื่นที่เกิดขึ้นจะแผ่กระจายไปทั่วมหาสมุทร แม้เราจะไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า แต่ผลกระทบยังคงมีอยู่ความคิดคำพูด และการกระทำของเราก็เช่นกัน ส่งคลื่นพลังงานออกไปในจักรวาลส่งผลกระทบต่อความเป็นไปของทุกสิ่ง 2. การสะท้อนของจักรวาลในมนุษย์ หลักการที่2ที่แผ่นจารึกที่ 11 เปิดเผยคือแนวคิดที่ว่ามนุษย์เป็นจักรวาลย่อส่วน หรือจุลจักรวาล ในขณะที่จักรวาลภายนอกคือ มหัตจักรวาล ตามคำกล่าวในแผ่นจารึก ภายในมนุษย์คือดวงดาว ทุกดวงดาวมีจุดกำเนิดในมนุษย์ มนุษย์และจักรวาลไม่อาจแยกจากกันได้ เพราะพวกเขาคือสิ่งเดียวกัน 7 ดาวเคราะห์มีตัวแทนในร่างกายของมนุษย์ 7 ช่องทางแห่งการรับรู้สอดคล้องกับ 7 พลังของจักรวาล แผ่นจารึกอธิบายว่า โครงสร้างของร่างกายมนุษย์สะท้อนโครงสร้างของจักรวาล เซลล์ในร่างกายเราทำงานเหมือนดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ระบบประสาทของเราเหมือนกับเครือข่ายพลังงานจักรวาล 7 ศูนย์พลังงานหลักในร่างกายหรือที่เรียกว่าจักระ สอดคล้องกับ 7 ดาวเคราะห์ในโหราศาสตร์โบราณ นอกจากนี้แผ่นจารึกยังกล่าวว่า เมื่อมนุษย์เข้าใจว่าตนเองเป็นภาพสะท้อนของจักรวาล เขาจะสามารถยกระดับความเข้าใจของตนเองไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เมื่อเขาเปลี่ยนแปลงตนเองเขากำลังเปลี่ยนแปลงจักรวาลด้วย การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เราตระหนักว่า การพัฒนาและการยกระดับจิตวิญญาณของเราไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงส่วนตัว แต่ยังส่งผลต่อสภาวะของจักรวาลโดยรวมด้วย 3. กฎแห่งความสอดคล้อง หลักการที่ 3 และเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของแผ่นจารึกที่ 11 คือกฎแห่งความสอดคล้อง หรือที่รู้จักในวลีอันเป็นอมตะ สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง และสิ่งที่อยู่เบื้องล่างก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน เพื่อให้บรรลุปาฏิหาริย์แห่งสิ่งเดียว แผ่นจารึกอธิบายเพิ่มเติมว่า ทุกกฎที่ควบคุมโลกเบื้องล่างมีกฎที่คู่กันในโลกเบื้องบน ทุกรูปแบบที่ปรากฏในโลกกายภาพมีต้นแบบในโลกจิตวิญญาณ ผู้ที่เข้าใจความจริงนี้สามารถยกระดับการรับรู้ไปสู่มิติที่สูงขึ้น และเข้าถึงความรู้ที่เหนือกว่าความเข้าใจของคนธรรมดา หลักการนี้ไม่ได้หมายความเพียงแค่โลกจิตวิญญาณและโลกกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทุกระดับของการมีอยู่ ตั้งแต่ระดับอณูไปจนถึงกาแล็กซี จากระดับจิตใต้สำนึกจนถึงจิตสำนึกระดับสูง แผ่นจารึกยังบอกอีกว่า การเข้าใจกฎแห่งความสอดคล้องทำให้ผู้รู้สามารถมองเห็นความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ระหว่างสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน เขาสามารถเห็นรูปแบบที่ซ้ำกันในปรากฏการณ์ที่แตกต่างกัน และใช้ความรู้จากสิ่งหนึ่งเพื่อเข้าใจอีกสิ่งหนึ่ง นี่คือกุญแจสู่อำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลง นักเล่นแร่แปรธาตุในยุคกลางได้นำหลักการนี้ไปใช้ ในการพยายามเปลี่ยนโลหะธรรมดาให้เป็นทอง โดยเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงวัตถุภายนอก ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงภายในตัวนักเล่นแร่แปรธาตุเอง 4. มิติที่ซ้อนทับกัน หลักการที่ 4 ที่แผ่นจารึกที่ 11 เปิดเผยคือ การมีอยู่ของมิติที่หลากหลายที่ซ้อนทับกัน แผ่นจารึกกล่าวว่า มี 7 มิติหลักที่ทับซ้อนกัน ในแต่ละมิติมีชีวิตและการรับรู้ที่แตกต่างกัน มีกฎเกณฑ์และความจริงที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดล้วนเชื่อมโยงกันผ่านกฎแห่งความสอดคล้อง แผ่นจารึกอธิบายว่ามิติเหล่านี้ไม่ได้แยกจากกันโดยสิ้นเชิง แต่เป็นเพียงระดับความถี่ที่แตกต่างกันของพลังงานและการรับรู้ เปรียบเสมือนคลื่นวิทยุที่แตกต่างกันที่สามารถส่งผ่านพื้นที่เดียวกันโดยไม่รบกวนกัน แผ่นจารึกยังกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมิติต่างๆเหล่านี้ ในแต่ละมิติมีผู้อาศัยที่มีธรรมชาติสอดคล้องกับมิตินั้น บางมิติมีความสว่างมากกว่า บางมิติมีความมืดมากกว่า แต่ทั้งหมดล้วนมีบทบาทในความสมดุลของจักรวาล ผู้ที่เปิดใจกว้างและยกระดับจิตสำนึกของตน สามารถสื่อสารและโต้ตอบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ ที่สำคัญที่สุดแผ่นจารึกสอนว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะเดินทางระหว่างมิติเหล่านี้ได้ ผู้ที่เข้าใจกฎแห่งความสอดคล้อง และได้พัฒนาพลังจิตวิญญาณของตน สามารถยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นจนสามารถรับรู้และเดินทางไปยังมิติอื่นได้ ไม่ใช่ด้วยร่างกายกายภาพ แต่ด้วยร่างแห่งแสงหรือ Light Body ที่อยู่ภายในตัวเรา การเดินทางระหว่างมิตินี้ถูกอธิบายว่า เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงความรู้และพลังที่สูงกว่า รวมถึงความเข้าใจในธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริง 5. การยกระดับจิตสำนึก อธิบายคือเส้นทางแห่งการยกระดับจิตสำนึก ซึ่งเป็นจุดประสงค์สูงสุดของการเข้าใจกฎทั้งหมดที่กล่าวมา แผ่นจารึกระบุว่า จิตสำนึกไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่สามารถขยายไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ที่เข้าใจกฎแห่งความสอดคล้องและเอกภาพ สามารถขยายการรับรู้ของตนเอง เพื่อรวมเอาความเป็นจริงที่กว้างขึ้นเข้าไว้ แผ่นจารึกอธิบายถึงระดับของจิตสำนึกที่แตกต่างกัน ตั้งแต่จิตสำนึกระดับพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอด ไปจนถึงจิตสำนึกที่สูงที่สุดที่สามารถรับรู้ความเป็นเอกภาพของทุกสิ่ง แผ่นจารึกยังให้คำแนะนำเฉพาะสำหรับการพัฒนาจิตสำนึก เริ่มต้นด้วยการรู้จักตนเองศึกษากฎเกณฑ์ที่ควบคุมจิตใจและร่างกายของคุณ จากนั้นขยายความเข้าใจไปสู่โลกรอบตัว เห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งต่างๆ ฝึกฝนสมาธิและการภาวนา เพื่อสงบใจและเปิดการรับรู้ภายในในที่สุด คุณจะสามารถรับรู้กฎเกณฑ์ที่ละเอียดอ่อนกว่าที่ควบคุมระดับต่างๆของการมีอยู่ 6. ความสมดุลของพลังตรงข้าม หลักการที่ 6 ที่แผ่นจารึกที่ 11 เน้นย้ำคือ ความสำคัญของความสมดุลระหว่างพลังตรงข้ามในจักรวาล แผ่นจารึกกล่าวว่า ในทุกสิ่งมีดุลยภาพในทุกแสงสว่างมีความมืด ในทุกความดีมีความชั่ว ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์โดยสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดชั่วร้ายโดยสมบูรณ์ ความสมดุลคือกุญแจสู่ความกลมกลืนและพลัง แผ่นจารึกสอนว่าการแสวงหาความสมดุลในทุกด้านของชีวิต คือเส้นทางสู่การบรรลุศักยภาพสูงสุดของเรา ผู้ที่โน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปจะพบกับความวุ่นวายและความไม่ลงรอย แม้แต่ในการแสวงหาแสงสว่าง จงรับรู้และยอมรับความมืดภายในตัวคุณ ไม่ใช่เพื่อตกเป็นทาสของมัน แต่เพื่อเข้าใจและบูรณาการมันเข้ากับตัวตนของคุณอย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ปฏิเสธส่วนหนึ่งของตัวเองจะไม่มีวันค้นพบความสมบูรณ์ที่แท้จริง 7. อำนาจของการสร้างสรรค์ผ่านความคิดและคำพูด หลักการสุดท้ายที่แผ่นจารึกที่ 11 เน้นย้ำ คืออำนาจของความคิดและคำพูดในการสร้างความเป็นจริง แผ่นจารึกกล่าวว่า ความคิดคือพลังงาน คำพูดคือเสียงที่สั่นสะเทือน ทั้งสองคือเครื่องมือของการสร้างสรรค์ สิ่งที่มนุษย์คิดและพูดออกมาจะหล่อหลอมโลกรอบตัวเขา ผู้ที่เข้าใจหลักการนี้และควบคุมความคิดและคำพูดของตนเองได้ จะกลายเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตของตนเอง แผ่นจารึกเปรียบความคิดเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกในจิตใจ เมื่อได้รับการบ่มเพาะด้วยความตั้งใจและพลังงานอารมณ์ มันจะเติบโตและแสดงออกมาในความเป็นจริงทางกายภาพ คำพูดคือเครื่องมือที่ทรงพลัง มันแปลงความคิดให้เป็นเสียงที่สั่นสะเทือนในโลกกายภาพ เสียงเหล่านั้นสร้างรูปแบบที่มีผลต่อสสารพลังงานและจิตสำนึก ผู้ที่ฝึกฝนการใช้คำพูดอย่างมีสติจะเข้าใจวิธีการใช้มัน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับของการมีอยู่ คนโบราณเข้าใจพลังของเสียงและคำพูด จึงใช้มันในการสวดมนต์คาถาและพิธีกรรมต่างๆ แผ่นจารึกเตือนให้เราระมัดระวังสิ่งที่เราคิดและพูด เพราะมันมีพลังในการหล่อหลอมความเป็นจริงของเรา การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แม้แนวคิดเหล่านี้จะดูลึกลับและเป็นนามธรรม แต่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1. การเข้าใจผลของการกระทำ หลักการสิ่งที่อยู่เบื้องบนก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง สอนเราว่าทุกการกระทำย่อมมีผลไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ความเข้าใจนี้นำไปสู่ความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำและเลือก 2. การมองเห็นรูปแบบในชีวิต การเข้าใจว่าจักรวาลทำงานตามรูปแบบที่สะท้อนซ้ำไปมาในทุกระดับ ช่วยให้เราสามารถมองเห็นรูปแบบในชีวิตของเราเอง จากนั้นเราสามารถเรียนรู้จากรูปแบบเหล่านี้และปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น 3. การสร้างความสมดุลภายใน เมื่อเราเข้าใจว่าเราเป็นจักรวาลย่อส่วน เราจะให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลภายในตัวเอง ระหว่างร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสมดุลในโลกภายนอกเช่นกัน การตีความในยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันแนวคิดจากแผ่นจารึกที่ 11 อาจได้รับการตีความใหม่ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาสมัยใหม่ในเรื่อง 1. ฟิสิกส์ควอนตัมและความเชื่อมโยง ฟิสิกส์ควอนตัมสมัยใหม่พบว่าอนุภาคที่อยู่ห่างกันสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าประหลาด เหมือนสะท้อนแนวคิด สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง แม้วิทยาศาสตร์จะใช้ภาษาและวิธีการอธิบายที่แตกต่างออกไป 2. จิตวิทยาและจิตใต้สำนึกร่วม คาร์ล จุงพูดถึงแนวคิดเรื่องจิตใต้สำนึกร่วม ที่เชื่อมโยงมนุษย์ทุกคนเข้าด้วยกัน ความคิดนี้สะท้อนแนวคิดในแผ่นจารึกเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง 3. ระบบนิเวศและการพึ่งพากัน วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งในระบบนิเวศล้วนเชื่อมโยงและพึ่งพากัน การเปลี่ยนแปลงในส่วนหนึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งระบบ ซึ่งสะท้อนหลักการแห่งความเป็นเอกภาพตามที่อธิบายในแผ่นจารึก สรุป แผ่นจารึกที่ 11 ของ Emerald Tablet of Thoth นำเสนอแนวคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งในจักรวาล การศึกษาและทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้สามารถเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเราเองและโลกรอบตัว ไม่ว่าคุณจะมองแผ่นจารึกนี้ในฐานะงานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ปรัชญาโบราณหรือแม้แต่เป็นเพียงแรงบันดาลใจทางความคิด แนวคิดสิ่งที่อยู่เบื้องบนก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง ยังคงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการมองโลกและตัวเราเอง หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้กรุณากดไลค์แชร์ และ Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้และปรัชญาโบราณ และความรู้ทางจิตวิญญาณอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ